อุ้ยเทหินลงไปแล้ว สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาดูเบื้องหลัง ASMR หนอนในดินกันค่ะ เราก็จะมาสอนทำด้วยนะคะในคลิปนี้ที่ยังไงเราไปดูกันเลย เราจะมาทำดินกันค่ะใช้โอรีโอแกะโอรีโอมาก่อนเนาะ ค่ะพอได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็นำตัวนี้นะคะมาใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ นี่ค่ะพอเราไปตำแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะเทเลยเห็นเปล่าเป็นดินแล้วเจ๊พา นี่ค่ะตัวหนอนลองเทเลย นี่เป็นหนอนยาวมากลองเทอันนี้ดูบ้าง จะหาถ้วยสวยๆมานะคะเราใช้ตัวสีขาวเนี่ยพยุงเขาไว้ใต้ล่างเนาะ เพื่อให้เขาติดอยู่เดี๋ยวทำให้ดูให้หนอนมันไหลออกมาแบบนี้เห็นปะ เห็นปะ นี่ติดแบบนี้ สวยอ่ะ
A tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it.
นี่นะคะพอเราได้อย่างนี้เราก็ใส่ดินลงไปเลย โอ้ย รอดอะแก นี่หินของเรา อุ้ยเทหินลงไปแล้ว เห็นปะสวยอ่ะนี่ใส่หนอนลงไปอีก 2-3 ตัว กูจับมากๆค่ะ นี่เสร็จแล้วหนึ่งถ้วยเดี๋ยวเราจะทำอีกถ้วยหนึ่ง
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
ในที่สุดนะคะหนอนในดินของเราก็เสร็จแล้วหน้าตาน่ากินมากเลยอ่ะ เยลลี่ทั้งนั้นเลยอยากรู้แล้วค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง <laughs> น้องคนไหนสนใจก็ลองเอาไปทำดูกันได้นะคะขอให้มีความสุขกับวันฮาโลวีนในปีนี้ ระวังผีมาหลอกนะ <laughs> ได้ไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะอยากดูกิน ASMR ก็สามารถติดตามได้อีกคลิปหนึ่งเนาะคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
あらちゃちゃラリビタビリンラバリタンビンランデンランドワバリパタパリパリパリビリビリビリステンデンランドワバリンナンデンナンデアロワ。